สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาชมนกครับนกเยอะแยะเลยนะครับวันนี้มาชมบ้านนกบ้านนกครับ โอ้ นี่ก็เป็นนกนี่ตัวนี้คือหลิ่วตันนะครับวันนี้จะมาจัดหลิ่วตันพี่เขา โทรมา ให้มาเอาหลิ่วตันครับเนี่ย หลิ่วตันรอๆนะครับนู่นนก ก็มีนะครับ เยอะแยะใต้ร่มหูหูอะไรหูกระจงครับเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวไปดู ทางไกลนะครับ โน่นครับ นกทางนั้นโน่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 นแขวนอยู่นั่นไม่ใช่โคมไฟคือนก <laughs> ครับเอาไปชมใกล้ๆครับ อ่าครับนี่ อ่านกนะครับ เจ้านี้เขาจะละเอียดมากนะครับเขาจะเขียนไว้ได้วันไหนนะครับได้วันไหนนี่มี ปี้มีบินอยู่ข้างบน ได้วันไหนมาได้จากไหนนะครับ อ่าก็ได้ ให้ชมกันนะครับ อ่าครับก็ มีเจ้านี้จะมีอ่าบินนะครับ มีหมายเลขมีวันที่มีบอกเวลานกตัวนี้ได้มาจากไหนนะครับแกละเอียดมากนะครับ อ่าอายุเท่าไหร่จะได้รู้กันเลยครับเป็นร้อยๆครับเป็นร้อยๆขึ้นนะครับ ร้อยตัว กงนี่ซื้อไม่บรรยะบรรยังนะครับโอ้ นี่ครับวันนี้จะมาแบ่งกับแกไป ขนาดมาไกลๆก็ยังให้ดิ่วตัวเดียวโอ้ยมันไม่คือแล้ว <laughs> นี่ครับนก เยอะแยะนะครับ นกแก มีหนึ่งกุกสองกุกสามกุกมีไหมพี่ ไม่มีหายากหลิ่วตันก็มีน้อยเนาะ อ่าเป็นนกนกหลิ่วตันนี่เป็นนกที่หายากนะ เป็นนกมงคลหายาก แต่ก็พอมีนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับอันนี้เป็นนกหนึ่งกุกสองกุกเนาะ หลิวหลิวเฟืองก็ไม่ค่อยมีมีหลิ่วตันก็ไม่หายากนะครับเนี่ยดูไปนะครับ
โอ้กว่าจะหาได้แต่ละตัวนี่อยู่ตอนนี้มันแสนจะลำบาก
เออจะหายาก แสนจะลำบากนะครับนี่ตัวนี้บอกว่าให้แกหาสร้อยรอบคอรอบคางให้ก็ ไม่มีสักทีครับนี่อันนี้ก็สร้อยไม่เต็มคอหรือคอร่อนๆเป็นไงไม่รู้นี่
แปลกๆเดี๋ยวส่งข่าวเลยไม่ส่งข่าวให้ใครแล้ว
นี่ครับ นั่นแหละนี่ครับ โอ้กลัวผมนะครับดิ้นซะหน่อยนะครับ อ๋อโอ้โหนก สนั่นหวั่นไหวเลยนะครับมีปี้มีบอกได้มาจากไหนนะครับ อ่ายังไง นกอะไรแก ทำไว้หมดนะครับ เยอะแยะนี่ครับละเอียดนะครับ จะนกตัวไหนขึ้นตัวไหนไม่ขึ้นได้วันที่เท่าไหร่นี่เดือนหกปีหกสามคารม อ่าสองกุกเต็มเนี่ย ปีหกสามนะครับแค่เขียนไว้ แค่เขียนไว้ทุกทุกตัวนะครับ ให้เลือกชมนะครับชอบแบบไหนก็ทักจักรพงศ์มานะครับ อ่าทาง หมายเลขโทรศัพท์นะครับนู่นนะ นี่ แก เอา เรียงไว้หมดนะครับ
ยังมีกรงเฉลยรวมอยู่นะ
ใจเย็นๆ กรงเฉลยรวมก็มีเดี๋ยวจะเดินไปให้ดูนะครับ อ่าต่อมาได้ไม่ได้ซื้อนะครับไม่ได้ดักตะข่ายครับต่อล้วนๆครับฝีมือ นะครับฝีมือล้วนๆนะครับฝีมือนกนะครับนกต่อแกมีเวลาแกก็ออกไป อ่าต่อนะครับ นี่ก็ ต่อมาได้ตัวไหนไม่ดีแกก็ปล่อยนะครับตัวไหนอ่าไม่ดีไม่ใช่หมายถึงว่าอ่าไม่จะไม่เสียงไม่เพราะนะครับเสียงไม่เพราะก็ต้องเอาออกไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะครับดีทุกตัวนกครับ ก็ อ่าเดี๋ยวให้ไปชม อ่านก อยู่หลังบ้านนะครับเป็นนกลูก อ่าเขาต่อได้เฉลยมานะครับ อ่านี่ครับกรงรวมนะครับที่เขาให้อาหารนะครับดูวิธีการให้อาหารนะครับแก ให้ทีละโอ้กระสอบหนึ่งเนี่ย ถังหนึ่งนี่ไม่นานนะครับเป็นข้าวเปลือก
ถังสามวันอะ
อืมแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะข้าวเปลือกอย่างเดียวนะครับแกซื้อไออาหาร อาหารในไก่มาด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่
อาหารไก่มาด้วยครับช่วยให้นกไม่ขาดอาหารนะครับ
อาหารเสริมอาหารเสริม
เออ อาหารเสริมนะครับ เนี่ยครับเยอะแยะอ่าไอ้ที่คัดออกก็เยอะนะครับที่คัดออกก็เยอะ
ที่ปล่อยไปก็มี
อืมปล่อยไปก็มีตัวไหนที่คารมไม่ดีก็ปล่อย อ่าตัวไหนที่ อ่าสีสันดีๆเก็บไว้เก็บไว้แล้วก็เอาเข้ากรงนะครับอ่าเพื่อให้ เอฟ ซี นะครับของจักรพงศ์ได้มาเล่นกันนะครับ
เพื่อเพื่อจักรพงศ์คนเดียวเลยเนี่ย
เพื่อจักรพงศ์คนเดียว <laughs> จัดเตรียมไว้ให้ครับ อ่ะ ไปดูข้างนี้ครับ โน่นหลายจริงๆเยอะนะครับไม่ใช่ เอ่อ อะไร จะขนาดนั้นครับอลังการงานสร้างจริงๆนะครับ ว่างเว้นจากการทำไร่ทำนาครับชาวนาเหมือนกัน ว่างเว้นจากการทำไร่ทำนาก็ต่อนกนะครับเป็นกิจกรรม ออกกำลังกายตอนหน้าแล้งนะครับไม่ใช่ว่าจะไปตั้งวงเล่นไฮโล <laughs> ไม่ไม่เอาไม่เอาแบบนั้นครับ <laughs> เราไม่ ไม่เกี่ยวกับ อบายมุขนะครับ <laughs> ไม่อบายมุขไม่เอาเอาแต่อวัยวะ <laughs>
ของชอบเลย
เออของชอบเมื่ออวัยวะเนี่ยพอคุยกันได้แต่อบายมุขไม่เอานะครับ อ่าไก่ก็มีนะครับไก่ชน สายพันธุ์ไหนบ้างพี่
สนใจ ถ้าสนใจทักมาได้นะครับไก่ชน
สายสายพันธุ์ไหนครับ
มี สาย พม่ามาล่อ
มาล่อ ครับ
มาล่อโยกนี่
มาล่อครับ โยกถอดถอย
สเต็ปนี่
มีครับถ้านั้นสั่งจองได้
ทางจักรพงศ์เลย
ราคาเบาๆนะครับ
ไก่หัดใหม่ก็
ไก่ จับ ราคาเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ถ้าไก่ ไก่เต็มไก่เต็มหนุ่มก็ค่อยคุยกันนะถ้าสนใจ
นะครับ เออ เออค่อยคุยกันราคาค่อยคุยกันราคา
ทักมาหาจักรพงศ์ได้เลย
แบบไหนทักมาเลยครับ อยากได้เอาไปไปชำไปกระต่อเอาไก่แปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือนนะครับมีนะครับ นกเขาก็มีนกเขายิ่งเยอะกว่าไก่อีก <laughs> นู่นนะไก่แค่นี้นกเขาเป็นร้อยครับ <laughs> อ่ะ เอาก็ เอาอย่าลืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่า ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจไม่ว่าจะเป็น ดินดำ เส้าต่อนกพะเนียดนกเขา แล้วก็ ข้าวขัดตะไคร้นะครับ สินค้าผลิตภัณฑ์ของจักรพงศ์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนที่ใช้แล้วดีก็เม้นมาหน่อยนะครับใต้คลิปว่าดีนะครับจะได้บอกบอกต่อๆกันไปว่า ของดีนะครับ ถ้า ไม่ดีก็บอกมาทางจักรพงศ์จะแก้ไขให้มันดีขึ้นนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับพี่น้องชาว ต่างประเทศที่อยู่มาอยู่ในประเทศไทยนะครับที่ให้ที่อุดหนุนนกเขามั่ง ดินดำมั่งนะครับ ก็ จักรพงศ์ก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะครับมีแต่ความ จริงใจและก็ความรักความคิดถึงนะครับซื่อสัตย์ต่อกันนั่นแหละ ก็คงจะไม่มีอะไรให้นอกจากคำสิ่งนี้นะครับ คบกันไว้อย่า ยาวยาวไว้นะครับอย่าให้มันห้วนห้วนสั้นๆนะครับมันไม่ดีนะครับเพราะว่า ภายภาคหน้า เขาไปเจอเราอยู่ตรงไหนเขาก็ถามนะครับถ้าคนไหนคดโกงถ้าพูดไม่ดีทำไม่ดี ไปเห็นที่ไหนเขาจะฆ่านะครับ <laughs> ก็ก็พร่ำกันไปอ่ะโอเคครับก็ ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ ให้ จักรพงศ์ได้รับใช้นะครับสิ่งไหนที่พูดไม่ดีพูดไม่เพราะพูดไม่ถูกต้องก็ ก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับบางครั้งพูดถึงอะไรขึ้นมาบางครั้งเลือดมันฉีดนะครับมันก็ต้อง <laughs> ต้องมี อะไรล่ะ อารมณ์หน่อยนะครับต้องขอประทานอภัยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ให้จบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับกับนกสวยๆนะครับสวัสดีครับ